สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับแอปใหม่ชื่อว่า Wealth Connect จากหลักทรัพย์บัวหลวงกัน ทีมงานเริ่มจากคำถามไหนกันดี
อะไรคือแอป Wealth Connect คะพี่เน็ต
แอป Wealth Connect นะครับก็เป็นเสมือนนะเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่อยู่บนมือถือ iOS Android ซึ่งจะเป็นแอปที่นักลงทุนทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าต้องใช้ในการติดตามข่าวสารการลงทุนเนี่ยแบบทุกวัน
ทำไมต้อง Wealth Connect คะ
แอป Wealth Connect เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าข้อมูลข่าวสารที่ทำให้คนเนี่ยนะครับสามารถสร้าง wealth ของตัวเองได้ตามชื่อเลย ก็คืออันดับแรกเนี่ยคุณสนใจในเรื่องการลงทุนในหุ้น การลงทุนในกองทุนรวม หุ้นกู้ หรือหุ้นต่างประเทศนะครับ ก็ไปติดตามในทีมงานเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าส่งข้อมูลให้กับนักลงทุนได้ แล้วก็อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์แบบ personalized experience เลยนะครับ ก็คือเวลาคุณได้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันจะเป็นแบบส่งตรงแบบเฉพาะสำหรับคุณ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยอยู่ดีเอาข้อมูลอะไรมาใส่ให้ก็จะเปลี่ยนรูปแบบไป แล้วก็ข้อนี้สำคัญนะครับ ก็คือตัวแอป Wealth Connect เนี่ยเราออกแบบมาเพื่อเป็นเหมือนสาขาอยู่บนออนไลน์ นักลงทุนจะได้ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขา ส่งข้อมูลข่าวสารทั้งหมดมาใช้บนนี้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายนะครับ ความรวดเร็ว ก็คือเวลาคุณรับข้อมูลข่าวสารเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะรับจากท่านหนึ่งส่งไปอีกท่านหนึ่งหลายหอบเหลือเกิน แต่ต่อไปเนี่ยก็มารับข่าวสารโดยตรงจากแอป Wealth Connect ของเรา สุดท้ายสำคัญเลยในช่วงยุคนี้เนี่ยในยุคคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตกันเยอะๆ ความมั่นใจในการใช้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ บางคนอาจจะเจอการตัดต่อเปลี่ยนแปลงข้อมูล ซึ่งอันนี้เกิดเยอะมาก ในแอป Wealth Connect ของเราเนี่ยจะมาช่วยตรงนี้ได้ก็คือคุณจะรับข้อมูลข่าวสารจากทีมงานโดยตรง ซึ่งทีมงานทุกคนเนี่ยมั่นใจได้นะครับว่าเขามีใบอนุญาตแน่นอน มีตัวตนจริงแน่นอน แล้วก็ผู้ถามผู้ตอบนะครับ ก็คือลูกค้าของเราเนี่ยก็ผ่านการยืนยันตัวตนมาแล้วเรียบร้อย ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจได้ว่าข้อมูลข่าวสารที่ได้รับเนี่ยถูกต้องนะครับ ไม่มีการดัดแปลง
แล้วแอป Wealth Connect ทำอะไรได้บ้างคะ
คอนเซปต์ของแอป Wealth Connect ก็จะเริ่มมาจากอันดับหนึ่งติดตาม คุณสนใจเรื่องอะไร สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทุก Product การลงทุน และก็ที่สำคัญนะในแอป Wealth Connect ก็สามารถไปแชทถามกับผู้รู้หรือทีมงานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยโดยตรงได้เลยนะ วันนี้เขาโพสต์เกี่ยวกับหุ้นปตท.อยากถามนักวิเคราะห์เลย หุ้นปตท.ควรซื้อไหม ราคาเหมาะสมเท่าไหร่ จะมีทีมงานคอยตอบให้ อันนี้ก็คือการติดตามอันดับแรก แล้วก็ในส่วนของข้อมูลอื่นๆ อย่างเช่น ข้อมูลสิทธิประโยชน์ ข้อมูลสัญญาณทางเทคนิค ข้อมูลข่าวจากสำนักข่าว ข้อมูลข่าวจากตลาดหลักทรัพย์ ก็จะถูกส่งมาให้อยู่บนแอปพลิเคชัน Wealth Connect เช่นเดียวกัน ถัดไปก็จะเป็นการพูดคุย การพูดคุยเนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วนที่คุณสามารถพูดคุยได้ก็คือพูดคุยกับทีมงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุน หรือจะพูดคุยกับผู้แนะนำการลงทุนสอบถามข้อมูลพอร์ต ก็สามารถ request ไปถามได้ หรือจะพูดคุยกับทีมงานฝ่ายบริการลูกค้า บางท่านมีปัญหาเรื่องการใช้งานแอปพลิเคชัน มีปัญหาเรื่องการใช้งานข้อมูลแอปเทรด มีปัญหาเรื่องการวิเคราะห์อื่นๆ ก็สามารถถามไปกับทีมงานของพวกเราได้ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อทุกระบบ เรามีระบบที่เราเรียกว่า Case Tracking ก็คือเวลาคุณเชื่อมต่อมาที่เราเนี่ยจะมีการแท็กทั้งหมดว่าคุณเนี่ยสอบถามข้อมูลอะไรไปบ้าง ได้รับการแก้ไขแล้วหรือยัง ก็จะมีทีมงานนะครับคอยดูแลทุกท่าน แล้วก็เมนูสุดท้ายอันนี้ผมว่าค่อนข้างสำคัญนะสำหรับลูกค้าหรือคนที่ไม่ได้เป็นลูกค้า เรามีฟังก์ชันที่ชื่อว่าการเรียนรู้ มีทั้งวิดีโอไลฟ์สด แล้วก็บทความให้ทุกคนไปอ่าน เพราะฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่สำหรับเริ่มต้นลงทุน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเอง หรือจะเป็นบุคคลทั่วไปเอง สามารถใช้แอปพลิเคชัน Wealth Connect ของเราได้ เพื่อมาเรียนรู้เรื่องการลงทุนกัน
แล้วถ้าอยากใช้งานต้องทำยังไงคะ
การใช้งานของแอป Wealth Connect นะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อเป็น Mobile First อันดับแรกเลย เพราะฉะนั้น iPhone Android ใช้ได้หมดไปดาวน์โหลดได้เลยนะ คนที่เป็นลูกค้าก็ล็อกอินเดียวกับตัวที่คุณใช้ในการเข้าระบบ อย่างพวกสตรีมมิ่งใช้ username password เดียวกันสำหรับคนที่ไม่เป็นลูกค้าสามารถสมัครทดลองใช้งานได้ภายใน เจ็ด วันก็ไปสมัครทดลองใช้งาน โดยใช้แค่ Social Account ในการล็อกอิน หลังจากนั้นก็ไปลองเรียนรู้การผ่านแอปพลิเคชัน Wealth Connect นะครับ
แล้วถ้าอยากเป็นลูกค้าต้องทำยังไงคะ
ในฟังก์ชันของแอป Wealth Connect เนี่ยมีระบบเปิดบัญชีออนไลน์ด้วย ทดแทนการที่คุณต้องไปยื่นเอกสารที่สาขา เพราะฉะนั้นลูกค้าทุกคนหรือคนทั่วๆไปที่สนใจเปิดบัญชี ก็สามารถดาวน์โหลดแอป Wealth Connect แล้วก็เข้าไปคลิกที่เมนูเปิดบัญชี แล้วก็ทำตามตามขั้นตอนของการเปิดบัญชี ถ้ามีปัญหาสอบถามกับทีมงานผ่านแอป Wealth Connect ของเราได้เลยครับ
แล้วถ้าอยากรู้จัก Wealth Connect มากขึ้นต้องไปติดตามที่ไหนคะ
สำหรับใครที่อยากรู้จักแอป Wealth Connect ของเรามากขึ้น อันดับแรกเลยไปดาวน์โหลดผ่าน App Store แล้วก็ Play Store ผ่านลงมือถือนี่แหละ โหลดไว้ก่อนเพื่อลองเข้าไปใช้งาน แล้วก็มาติดตามคลิปเกี่ยวกับการสอนการใช้งานเบื้องต้นสำหรับแอปพลิเคชันแบบเจาะลึกกับหลักทรัพย์บัวหลวงในคลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ